ดอกมะระเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนเย็นนะคะ ก็เลยแบบว่าดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะคะ ดอกจะบานสวยมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เวลาตอนเย็นหนูก็จะออกหาเลาะเก็บผักค่ะทุกคน เพราะว่าตอนเช้าอะค่ะ แดดแรงค่ะทุกคน อาศัยแบบว่าตอนเย็น ถ้าแดดหุบแล้วค่ะ เราก็ออกมาเก็บของค่ะทุกคน อะไรพอเก็บได้แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปทำกับข้าวเนาะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ดอกแคนี่ดกมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ งามมากๆเลยค่ะ ดอกตูมดอกบานหนูเก็บหมดค่ะทุกคน เก็บไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เด็ดเพลินเลยค่ะ ตอนเย็นนะหนูมาเก็บรอบนึงนะคะ เพราะหนูมาเดินเล่นตอนเช้าอะค่ะ มองๆไป เขาก็เป็นดอกอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าดอกเขาโตไวมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าอ่ะ หนูมาเก็บก็ได้อีกสองกำมือใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน อันนี้หนูเก็บตอนเย็นค่ะ ได้เกือบถุงแล้ว แล้วผักปังนี่ก็โป่งดีเหมือนกันนะคะ ผักปังอะค่ะ ตอนเย็นหนูมาเก็บหนูก็ได้แบบว่าเยอะอยู่นะคะทุกคน ตอนเช้าหนูมาเดินดู ยอดเขาก็โป่งออกมาอีกค่ะ หนูก็เก็บได้อยู่นะคะ ประมาณสักกำหนึ่งอะค่ะทุกคน นึ่งทานก็อร่อยนะคะ ผักปัง มีมะเขือด้วยค่ะ อันนี้น่าจะเรียกว่ามะเขือเครือหรือเปล่าคะเนี่ยค่ะ กำลังออกดอกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ มะเขือลูกกลมๆเล็กๆเป็นพวงอะค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเรียกมะเขือเครือหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วค่ะ แต่จะบอกว่ามะเขือแบบเนี้ยใส่ส้มตำอร่อยมากๆเลยนะคะ ปกติจะเห็นแบบมะเขือเทศลูกใหญ่ๆอะเนาะทุกคนเนาะ หนูว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ๆใส่ยำอร่อย แต่ถ้าเป็นส้มตำอะใส่มะเขือเครือค่ะ นัวเลยค่ะทุกคนได้มะกอกอีกหน่อยเนาะ แซ่บหลายเลยค่ะส้มตำ ต้นดอกแคนี่ก็ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ เก็บง่ายดีค่ะทุกคน ที่บ้านหนูอ่ะจะบอกว่าต้นสูงมากเลยค่ะ เก็บยากค่ะ แต่ว่าอันนี้บ้านแฟน ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ แม่ปลูกไว้สองต้นค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ เก็บเพลินมากเลย รอบที่แล้วก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะคะ รอบนี้ก็ได้ถุงหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคน ทำแกงส้มก็อร่อยค่ะ หรือไม่งั้นก็ผัดน้ำมันหอยเนาะ ลวกก็อร่อย นึ่งใส่ปลาเนาะ ทานกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ดอกแค เก็บไว้ก่อนค่ะ จะทำอะไรค่อยว่ากันทีหลังค่ะทุกคน แต่หลักๆคิดว่าจะแกงส้มทานค่ะทุกคน ชอบใส่แกงส้มทานอร่อย ผัดน้ำมันหอยก็ทานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ถ้าใส่แกงส้มมาหม้อใหญ่ๆหนูก็ทานหมดค่ะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ รอบนี้เสียดายอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ไม่มีผักบุ้งให้เก็บค่ะ เตรียมตัวมาเก็บผักบุ้งเลยนะคะ แต่ไม่มีผักบุ้งค่ะ แต่ก็ยังดีค่ะ ได้ดอกแคไปแทนค่ะ แต่ก็ได้ผักไปหลายอย่างอยู่นะคะ